ธรรมยังทวัตติงสาการปาทังพนามะเสน อายังโคเมกายโยกายของเรานี่แล อุทังปาทตาลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจะปริยันโตมีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบปุโรนานัปปการัสสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆ อาทิอิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ เกสา คือผมทั้งหลาย โลมาคือขนทั้งหลาย นาคา คือเล็บทั้งหลาย ทันตาคือฟันทั้งหลาย ตะโจ นัง มังสังเนื้อ นาหารูเอ็นทั้งหลาย อาทิกระดูกทั้งหลาย อาทิมินชังเยื่อในกระดูก วากังมาม หาทยังหัวใจ ยากานังตับกิโลมากังพังผืด ปิหากังไต ปาภาสังปอด อันตังไส้ใหญ่ อันตะคุณังสายรัดไส้ อุทาริยังอาหารใหม่ การีสังอาหารเก่า ปิดตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลด ปุโพ น้ำเหลือง โลหิตังน้ำเลือด เสโท น้ำเหงื่อ เมโท น้ำมันข้น อัตสูน้ำตา วาสา น้ำมันเหลว เคโล น้ำลาย สิงคานิกา น้ำมูก ลาสิกา น้ำมันไขข้อ มูตตัง น้ำมูด มัทธเกมัทธรุงคัง เยื่อในสมอง เอวมะยังเมกายโย กายของเรานี้อย่างนี้ อุทังปาทตาลา เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมา อาโทเกสามัทกา เบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ตาจาปริยันโต มีหนังหุ้มอยู่เป็นที่สุดรอบ ปุโรนานัปปการัสสะอสุจิโน เต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆอย่างนี้แล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมยามาริตาพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตา ควรที่จะสังเวช อายังกายโย ร่างกายนี้ อาจิรังมิได้ตั้งอยู่นาน อาเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุโธ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติ จากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงครังอีวา ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิโรชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโค ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง ดังนี้ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มารันติจะมาริงสุจะมาริสเร ตายแล้วด้วยกำลังตายอยู่ด้วย และจะต้องตายอีกด้วย ตาเทวหังมาริสามี เราก็จะต้องตายอย่างนั้นเหมือนกัน นาทิเมตเอทสังสโย ความสงสัยในเรื่องตายนี้ ย่อมไม่มีสำหรับเรา ธรรมยังอภิณหปัจจเวคณาปาทังพนามะเสน ชาราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พายาทิธัมโมหิพยาทิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด อันธรรมยังปัทมพุทธภาสิตาคาทายโยพนามเสน อเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอนิพิสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติคาหาการังคเวสันโตทุกขาชาติปุนัปปุนัง แสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างปลูกเรือน คือตัณหาผู้สร้างภพ การเกิดทุกคราวเป็นทุกร่ำไป คาหาการกทิโทสิปุณะเคหังนากาหาสี นี่แน่นายช่างปลูกเรือน เรารู้จักเจ้าเสียแล้ว เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สัพพาเตภาสุกาภคาคาหากูตังวิสังขตัง โครงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้ว ยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ว วิสังขารคตังจิตตังตัณหานังขยมัชฌคาติ จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มันได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา